มาตรการในเรื่องของ work from home นะครับ พวกเราเองเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้องค์กรต้องคิดในเรื่องของ hybrid workplace ก็คือการทำงานผสมทั้งสองรูปแบบทั้งรูปแบบ work from home หรือว่าที่ทำงานก็ตาม
สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ ผมเวทิต อัศวมังคะ ผู้จัดการสายทรัพยากรบุคคลครับ พวกเราเองเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพราะว่าองค์กรจะต้องคิดในเรื่องของ Hybrid Workplace ก็คือการทำงานผสมทั้งสองรูปแบบทั้งรูปแบบ Work from Home เองก็ตาม หรือว่าเป็นรูปแบบของทำงานที่ทำงานก็ตามนะครับ ในแง่ของ prevention ในแง่การป้องกันนะครับ เราก็มีการให้ความรู้พนักงานในการป้องกันการติดเชื้อตามมาตรฐานของหน่วยงานของรัฐ เราก็มีการฉีดวัคซีนในการป้องกันโควิดให้กับพนักงาน เนื่องจากห้องอบรมเราปิด เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอาคนส่วนมากเนี่ยมารวม training ที่ศูนย์อบรมเราได้ เราก็ต้องปรับตัว เอช อาร์ เองก็ต้องคิดในเรื่องของ online training คิดถึงในเรื่องของการ train ผ่าน live class เราก็มีการ train พนักงานหลักสูตรต่างๆ เกี่ยวกับการออนไลน์ Upskill Reskill ก็ออกมาเรื่อยๆ บางอันที่เป็น Participation Pass ก็จะทำผ่านที่เรียกเราเรียกว่า Live Class ทั้งหมดที่ทำนะครับก็เพื่อวางแผนในการพัฒนาบุคลากรเราให้ตอบโจทย์ทั้งเรื่องของธุรกิจเทคโนโลยี แล้วก็สอดรับกับในเรื่องของโควิด ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารธนาคารเองก็ให้ความสำคัญกับ two-way communication นะครับ เราพยายามส่งเสริมและสนับสนุนให้หัวหน้างานเองเนี่ยมีการพูดคุยกับลูกน้องในช่วงโควิดผ่าน Microsoft Teams เป็นระยะระยะครับ เพราะว่าเราทำ face to face ไม่ได้ หลักๆก็จะมีเรื่องส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องของทุกข์สุขครับ เราเองเป็นหัวหน้าเราก็ควรจะต้องสอบถามความเป็นอยู่ของลูกน้องนะครับ มีการติดเชื้อหรือมีความเสี่ยงในการติดเชื้อมากน้อยแค่ไหน ส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นเริ่มเข้าในเรื่องงานละ งานที่ทำนะครับ มีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมนิดการปรึกษาหารือกัน เพื่อแก้ปัญหาร่วมกันไหม การวางแผนที่สำคัญในช่วงนี้ก็คือการถ่ายทอดกลยุทธ์ทิศทางของธนาคารเนี่ยให้กับหน่วยงานต่างๆ ในการปฏิบัติผ่านหัวหน้างานลงไปสู่ลูกน้องเนี่ยผมคิดว่าส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญ เราอยู่ในช่วงที่เราเองกำลังทำ Digital Transformation เราต้องการบุคลากรที่มีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยมาร่วมกับธนาคารในการปรับกระบวนการทำงานต่างๆ Business Model ต่างๆ ถ้าทุกท่านอยากมีโอกาสมาเรียนรู้ว่าธุรกิจของธนาคารทำอย่างไร กระบวนการปรับปรุง process ในการทำงานเป็นอย่างไรอะครับ ก็อยากจะเชิญให้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรในการผลักดัน อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของธุรกิจหลังโควิดนะครับ ก็เปลี่ยนไปธุรกิจที่เป็น Sunset แล้วก็ธุรกิจที่เป็น Sunrise เริ่มดู Re-Business Model กันใหม่อะครับ ก็อยาก ได้รับบุคลากรใหม่ๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการผลักดันธุรกิจใหม่ๆ เราเองเรามีสาขา มีสำนักธุรกิจทั้งในประเทศ ทั้งต่างประเทศ ดูแลลูกค้า ตั้งแต่รายย่อย เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะธนาคารกรุงเทพเองมีจุดเด่นทางด้านลูกค้ารายใหญ่ แล้วก็สาขาในต่างประเทศ โดยเฉพาะใน ซี แอล เอ็ม วี อะครับ เรามีอยู่สาขาเนี่ยเกือบครบ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเองเนี่ยอยากมีโอกาสสร้าง exposure ในด้านต่างประเทศ เรียนรู้ธุรกิจต่างประเทศ แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงานต่างประเทศจริงนะครับ ผมก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวบัวหลวงนะครับ